รถผ่อน 4,500 ใครกำลังตามหาอยู่นะคะ วันนี้มีมาให้ 1 คันสวยๆเลยคันสุดท้ายแล้วผ่อนถูก รถเดิมโรงงานประวัติศูนย์เลยนะคะ การันตีโครงสร้างมาให้แล้วสีแดงสวยๆ สภาพเดิมโรงงานเลยนะคะ ไฟหน้าใสกริ้งไม่มีขึ้นเหลืองค่ะ สีแดงสดๆแบบนี้ ใครกำลังตามหารถผ่อนสบายรายได้อยู่ที่ 15,000 บาท เป็นเจ้าของคนเดียวจบเลยนะคะคันนี้ไม่ใช้งานเพียงแค่ 100,000 นะคะ 60,000 โลเท่านั้นเองนะ ภายในสวยๆกริบๆแบบนี้เลย รายได้อยู่ที่ 15,000 บาทนะคะ รับไปเลยคนเดียวซื้อคนเดียวจบ ราคา 259,000 บาทเท่านั้นฟรีดาวน์ผ่อน 4,500 สนใจติดต่อสอบถามมาได้ และใครสนใจคันนี้ฝากกดติดตามและชมคลิปให้จบด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับนุชที่บริษัทเพชรยนต์รถมือ 2 ค่ะ วันนี้มีอัปเดต Vios สวยๆ 1 คัน ที่อยู่ตรงหน้านุชบอกเลยว่าสภาพสวยพร้อมใช้งานนะคันนี้รับประกันในส่วนของตัวโครงสร้างมาให้แล้วนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอใหม่มาแน่นอน และที่สำคัญลูกค้าคันนี้ผ่อนเพียง 4,500 เท่านั้นเองนะฟังไม่ผิดผ่อนเพียง 4,500 บาทตลอดอายุสัญญาเลยสำหรับลูกค้าท่านใดกำลังตามหา Vios หรือว่ารถมือ 2 ผ่อนสบายๆ ไม่เกิน 5,000 แนะนำคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกเลยค่ะ คันนี้เป็น Toyota Vios 1.5e ปี 2013 นะคะราคา 259,000 บาท ฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็มผ่อนเพียง 4,500 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้ามีบัตรเครดิตดีนะคันนี้น่าสนมาก เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดรอบคันกันได้เลยนะ ใครที่รายได้อยู่ที่ 15,000 บาทนะคะซื้อคนเดียวจบไม่ต้องกู้ร่วมไม่ต้องค้ำมาคนเดียวรับรถกลับบ้านได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นุชจะพารับชมในส่วนของรายละเอียดคันนี้นะว่าจะมีความน่าใช้งานขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเรามารับดูในส่วนของรายละเอียดด้านหน้ากันก่อน โคมไฟเดิมโรงงานค่ะ ไฟ multi-reflector ลูกค้าไม่มีขึ้นเหลืองหรือว่าแตกร้าวเลยสวยๆ กันชนหน้าเดิมโรงงานนะคะ กระจังด้านหน้าโครเมียมสวยๆกริบๆนะเป็นสีแดงเดิมโรงงานนะ ในเล่มก็เป็นสีแดงนะคะคันนี้ได้เป็นสีแดงสดๆแบบนี้จากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจตามหารถไว้ใช้งานอยู่ วันนี้แนะนำให้เลยค่ะ1สวย1คันสวยๆเลยคันนี้นะคะ การันตีโครงสร้างรอบคันมาให้แล้วนะสำหรับคันนี้ได้ยางปี 2021 ค่ะลูกค้า แม็กขอบ 15 แม็กเดิมโรงงาน4หูตัวน็อตนะคะ4รูแบบนี้เลยนะคะสภาพกริบกริบเลยยางปี 2021 ยังไม่ผ่านการใช้งานนะคะเปลี่ยนยางมาให้สดๆร้อนๆเลยนะคะกระจกมองข้างนะคะคันนี้ได้เป็นระบบปรับมือนะลูกค้าสีแดงสีเดียวกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวด้านข้างตรงนี้มาให้นะคะ และ ในส่วนของรายละเอียดกระจกด้านหน้าตัวรถคันนี้นะ part เดิมโรงงานเลยนะคะ สวยๆนะมาพร้อมตัวนี้เลยนะคะ QR ตัวนี้ได้เป็น QR code ซึ่งนะคะคันนี้ตัว QR code นี้นะคะ ลูกค้าที่มาดูรถสามารถตรวจเลย มาสแกนได้เลยค่ะคันนี้นะคะ ได้ขึ้นโปรรถโดนใจของธนาคาร TTB นั่นก็แปลว่าได้ตรวจนะคะทั้งหมดของ 274 รายการแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไว้วางใจในเรื่องของโครงสร้างเลยค่ะ ไม่มีแน่นอน คันนี้รับประกันให้รอบคัน ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอไม้มาแน่นอน ได้รถสภาพนะคะสวยๆแบบนี้ไปใช้งานเลยนะ กระจกเดิมโรงงานรอบคันเลยนะคะ ลูกค้านี่สวยๆแบบนี้เลย กระจก part เดิมโตโยต้ามือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถสวยๆนะคะสำหรับภายในคันนี้ นะคะ ได้เป็นเบาะผ้าเดิมโรงงาน เบาะผ้าเดิมเดินตะเข็บด้วยด้ายสีน้ำเงินสภาพไม่มีช้ำไม่มีขาด ภายในสวยๆนะ ลูกค้ารายได้ 15,000นุชแนะนำเลยคันนี้ผ่อนเพียง 4,500 บาทเท่านั้นเองลูกค้าจ๋าถูกมากนะคะ 4,000 4,500 เชื่อไหมว่า บางคนนะผ่อนมอไซค์5,000 นะแต่วันนี้ลูกค้าผ่อน 4,500 ลูกค้าได้เป็นรถหลังคาแบบนี้สวยๆนะกันฝนได้ด้วยลูกค้าค่ะขับขี่ออกต่างจังหวัดเนี่ยได้สะดวกสบายแน่นอน คุ้มแน่นอนค่ะคันนี้สวยๆเลยพวงมาลัยสวยเดิมโรงงานลูกเล่นเครื่องเสียงคลาสสิกเดิมโรงงานระบบแอร์ปรับมือเกียร์ออโต้สวยๆค่ะลูกค้าคอนโซลสภาพสมบูรณ์และในส่วนของรายละเอียดโครงสร้างคันนี้ ซอกประตูค่ะลูกค้าหัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนไม่เคยมีการเปลี่ยนประตูมาแน่นอนนุชการันตีมาให้แล้วความสวยคันนี้นะคะบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคากันเลยเสาบีหัวน็อตเดิมโรงงานค่ะ สภาพสวยๆนะคะแผ่นเพจเดิมโรงงานมีให้เห็นแบบนี้เลยนะคะใครสนใจคันนี้สอบถามรายละเอียดมาหานุชได้เลยนะคะตามเบอร์โทรด้านล่าง 091-444-7982 คันนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดสำหรับลูกค้าที่กำลังตามหารถมือสองไว้ใช้งานผ่อนสบายๆห้ามพลาดเลยคันนี้ผ่อนเพียง 4,500 บาทเท่านั้นค่ะสนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดมาด่วนเลยนะตามเบอร์โทรด้านล่างภาย ด้านหลังตัวรถค่ะลูกค้าคันนี้ได้เป็นเบาะผ้าเดิมเช่นเดียวกันเบาะผ้าไม่มีขาดไม่มีชำรุดกว้างๆนั่งสะดวกสบายแน่นอนนะเป็นรถประหยัดน้ำมันด้วยแล้วก็นั่งสะดวกสบายนะคันนี้นะทุกอย่างภายในตัวรถคือเดิมแท้โรงงานทั้งหมดเลยนะสำหรับในส่วนของตัวซอกประตูค่ะหัวน็อตเดิม สวยๆนะคะไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะแต่อย่างใดนะคะสภาพสวยพร้อมใช้นะคะกระจกเดิมโรงงานรอบคันเลยนะคะสีแดงสวยๆสดๆแบบนี้นะคะมาดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดด้านหลังตัวรถเลยคันนี้ไฟท้ายเดิมค่ะลูกค้ากันชนด้านล่างติดตั้งไฟทับทิมมาให้แล้วตาสัญลักษณ์ Vios อยู่สภาพเดิมสวยๆแบบนี้เลยนะนี่ด้านหลังตัวรถสภาพสมบูรณ์เลยไม่มีช้ำไม่มีการชนหนักมาแน่นอนนะคะสีแดงเดิมโรงงานรอบคัน นะอ่ะมาดูในส่วนของรายละเอียดจัดไฟแนนซ์กันต่อสำหรับลูกค้าที่สนใจคันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทำอาชีพอะไรก็สามารถเป็นเจ้าของได้ ขอแค่มีที่มาของรายได้ชัดเจน อาชีพอิสระรับเหมา หรือว่าค้าขายพนักงานบริษัทนะคะราชการนะสามารถออกได้หมดเลยนะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้คุ้มค่าแน่นอนสำหรับใครที่กำลังเริ่มงานใหม่นะคะ อายุงาน 6 เดือนก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วนะคะ เป็นเจ้าของได้เลยนะ สนใจสอบถามมาหานุชได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่าง ยินดีให้คำปรึกษาการจัดไฟแนนซ์หรือว่าตัวรถนะคะ ลูกค้าไม่ต้องเกรงใจนะสำหรับใครที่ดูช่วงดึกนะคะ หรือว่าอยากจะโทรมาได้เลยค่ะนุชยินดีให้คำปรึกษาคุยได้ 24 ชั่วโมงเลยนะคะอ่ะมาดูกันต่อ สำหรับในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูค่ะ อย่างที่นุชแจ้งเลยว่าคันนี้ไม่เคยเปลี่ยนประตูมาแน่นอนหัวน็อตเดิมโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าสวยๆกริบๆแบบนี้ ภายในส่วนของรายละเอียดนะคะห้องผู้โดยสารด้านหลังสวยๆเลยลูกค้า ในส่วนของตัวเบาะไม่มีช้ำเลย สภาพสวยเดิมแน่นอนนะคะ ลูกค้าคันนี้การันตีมาให้แล้วความสวยนะคะ เดี๋ยวน้องนุชพาไปย้อนดูนะคะ ในส่วนของรายละเอียดห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันนิดนึงเนาะคันนี้นะคะ ว่าสำหรับใครที่สนใจคันนี้อยากออกต่างจังหวัด เก็บข้าวของได้เยอะไหมนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกัน สำหรับในห้องเก็บสัมภาระด้านหลังค่ะลูกค้าเก็บข้าวของได้เยอะแน่นอนนะคะนี่กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ สัมภาระได้จุกๆกระเป๋าเดินทางนะ ได้จุกๆเลยสำหรับใครที่จะกลับต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็ยางอะไหล่แม่แรงถุงเครื่องมือมีมาให้หมดแล้วด้านล่าง เดี๋ยวนุชเตรียมให้ใหม่นะคะสำหรับในส่วนของฝาท้ายหัวน็อตเดิมแน่นอน รอยเมคอาร์คเดิมนะคะ รอยซิลิโคน หรือว่ารอยกลมๆนะคะ อยู่สภาพเดิมแน่นอนนะ ไม่เคยมีการชนท้ายมาแน่นอนค่ะคันนี้รับประกันโครงสร้างนะคะ รถปี 2013 นะคะ แต่ว่าสภาพสวยจึ้งมากลูกค้าและราคาสุดพิเศษเลย 259,000 บาทเท่านั้นเอง ฟรีดาวน์ผ่อน 4,500 โอ้โห คุ้มมาก ลูกค้าวันนี้ทางเพชรยนต์เราจัดหนักจัดเต็มให้เลยกับโปรโมชั่นนะคะลดราคาลดแลกแจกแถมกันไปนะอ่ะมาดูกันต่อนะคะ ลูกค้า ในส่วนของรายละเอียดภายในตัวรถนะคะคันนี้ได้เป็นนะคะไมล์เดิมโรงงาน 168,395 กิโล ไม่ได้เยอะเลยเพราะว่ารถใช้งานมาแล้วประมาณ 10 กว่าปีนะ ลูกค้าแต่ ไมล์160,000ถือว่ากำลังพอดี ไม่เยอะจนเกินไปหรือว่าไม่น้อยเกินไปค่ะกำลังพอดีพอดีกันเลยนะคะ แล้วก็ปี 2013 เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์เลย นี่คุ้มมากลูกค้าเป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์นะคะ เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์ด้วยนะคะ คันนี้นะคะมือแรกเป็นเจ้าของผู้หญิงเป็นรถบ้าน เป็นผู้หญิงใช้ด้วยเพราะฉะนั้นลูกค้าไว้วางใจได้เลยว่าคันนี้ เจ้าของเดิมดูแลดีมาก ผู้หญิงเขาจะรักรถของเขาอะเนาะอ่ะก็นี่นะคะเลยนะ แล้วก็มีคู่มือการใช้งานมีมาให้ครบเลยนะลูกค้าดูสิรถปี 2013 แต่ว่าได้คู่มือการใช้งานมาครบสภาพสวยนะ สภาพสวยมากใครสนใจคันนี้แวะมาดูรถได้เลย ที่บริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะไฟหน้าเปิดปิดได้ปกติเลยนะคะอ่ะ สนใจคันนี้ค่ะ สอบถามรายละเอียดมาได้เลยนะ ตามเบอร์โทรด้านล่างค่ะลูกค้าจ๋าคันนี้พร้อมใช้งานเลยสำหรับใครอยากลองรถมาลองได้ค่ะ เรามีให้ลองรถด้วยนะสำหรับใครที่สนใจ หรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสนใจคันนี้ เรามีเซ็นนะคะ ฝากเซ็นถึงหน้าบ้านเลยนะมีไฟแนนซ์เซ็นถึงที่และมีรถสไลด์ส่งถึงที่ให้เลย สนใจสอบถามรายละเอียดมาหานุชได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่าง เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องคันนี้บ้างว่าสภาพเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องค่ะลูกค้าคันนี้เครื่องเดิมโรงงานเลยนะคะนี่เครื่องเดิมโรงงาน Duo VVTi เดิมแท้นะคะ VVTi เดิมแท้โรงงาน 4 สูบแบบนี้นะคะ สภาพคือเดิมๆเลยทั้งหมดเลยนะคะคันนี้บอกได้เลยว่าสภาพเดิมโรงงานแน่นอนคานหน้าอยู่สภาพสมบูรณ์นะคะ ไม่มีริ้วรอยการชนมาแน่นอนค่ะ นี่หัวน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมๆนะคะ ใครสนใจคันนี้นะบอกเลยว่าห้ามพลาดค่ะ รถสภาพสวยมากนะคะรถปี 2013 แต่ลูกค้าได้รถสภาพน้องป้ายแดงไปใช้งานถือว่าคุ้มแน่นอนนะคะ เจ้าของเดิมเนี่ยดูแลรักษามาดีมากนะ ย้ำเลยว่าคันนี้สวย สวยมากปี 2013 ไมล์ใช้งาน160,000เท่านั้นนะคะ กับ Toyota Vios 1.5e นะคะ ราคา 259,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 4,500 บาทเท่านั้นสำหรับใครสนใจคันนี้สามารถสอบถามรายละเอียดมาหานุชได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างนะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องของนุชด้วยนะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะ วีออสมือ 2 เข้ามาใหม่นะคะสำหรับวันนี้นุชขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลย เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้า ไปดูนะคะว่านุชจะมีอัปเดตรถรุ่นไหนเข้ามานะคะว่าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ